จะเป็นโซนสำหรับการออกกำลังกายนะฮะเป็นเต้นซุมบ้าเป็นคลาสโยคะก็สามารถทำได้นะครับ นี่คือ Centara Hotel Convention Center อุดรธานีนะครับ ตอนช่วงค่ำๆนะครับบริเวณโถงล็อบบี้ก็จะมีนักร้องนะครับ พร้อมกับการเล่นเปียโนสดนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BOZO Official นะครับ และใน อี พี นี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ Centara Hotel and Convention Center อุดรธานีนะครับ โรงแรมเก่าแก่ หรูหราใจกลางเมืองอุดรเลยนะครับ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยว Community Mall และห้างเซ็นทรัลอุดรนะครับ วันนี้นะครับ ห้องพักที่เราได้นะครับ จะเป็นห้อง Type Deluxe นะครับ ติดวิวเมืองในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในห้องพักมีอะไร และที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันนี้นะคุณผู้ชมนี่จะเป็นปุ่มสำหรับการให้สัญญาณว่าห้ามรบกวนขอทำความสะอาดนะครับ สามารถกดได้จากตรงนี้เลย นี่ก็เป็นคีย์การ์ดนะครับของวันนี้ และนี่นะครับห้องพักของเรานะครับ ด้านในนะครับซ้ายมือก็จะเป็นกระจกนะครับ เต็มตัวเลยสามารถเห็นสัดส่วนของร่างกายได้ และบริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ขนาดพอเหมาะนะ มีส่วนของชุดคลุมอาบน้ำนะครับ มีไม้แขวนเสื้อสูทและกางเกง มีไฟฉายนะครับ มีตู้เซฟ slipper สองชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือตู้ขนาดกระทัดรัดนะครับสำหรับห้องพัก deluxe ของเรา ในส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นเตียง king size นะครับ ขนาดพอเหมาะมีพื้นที่ กว้างทั้งสองข้างเลยนะ ห้องพักดีไซน์เก๋มากๆนะครับ เรียกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้นะ ในส่วนของทีวีนี่นะครับคุณผู้ชมจะบอกว่านี่คือความทันสมัยมากนะครับ นอกจากจะเป็น แอล ซี ดี ที วี แล้ว เรายังพบว่าทีวีอันนี้นะครับยังมีคุณสมบัติเป็น Access Control ด้วยนะ สามารถเลือกในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ตั้งเวลาการเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถดูข้อมูลต่างๆของทางโรงแรมได้ในนี้เลย บริเวณเซตมินิบาร์นี่คุณผู้ชมดู ดีไซน์ได้กลมกลืนมากนะครับ ตู้นะครับ จุดนำสายตาเนี่ย ข้างในเนี่ยคุณผู้ชม อ่า จะเป็นในส่วนของเซตมินิบาร์ที่ถูกเซตเอาไว้ข้างนอกนะครับ มีอะไรบ้างขอดูนิดนึงอ่ะ ถุงยางอนามัย <laughs> ไม่รู้เขาใส่มาทำไมเนาะผ้าอนามัยนะครับ แล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ และส่วนสุดท้ายจะเป็นขนมปริงเกิลเนาะอันนี้มี หรือว่าแขกลืมไว้ จิลเลตด้วยนะ น่าจะขายแหละอะในส่วนของตู้เย็นนะครับ ขนาดกระทัดรัด นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มฉ่ำๆให้เราได้ เลือกนะ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะเวลาเรามานอนโรงแรมเนี่ย อะไรที่อยู่ในเซตมินิบาร์ส่วนใหญ่จะเสียเงินทั้งหมดนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเซตชากาแฟหรือ complimentary ทั่วไป นะครับ นี่คือความ พิเศษของห้องพักที่เราได้มาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่คือบริเวณ หัวนอนนะครับ จัดไฟดีมากเลยคุณผู้ชม อ่า มีโซฟา นะครับสองตัวขนาดกระทัดรัดนะครับ วิวที่เราได้วันนี้คุณผู้ชม ติดวัดจีนครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับผู้เข้าพักและคุณผู้ชม BOZO Official ทุกคนนะฮะอันนี้เป็นวัดจีนสวยงามมาก เรามาดูบริเวณห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำก็จะแยกออกมาเป็นสองโซนนะครับ ก็คือมีโซนของ shower นะครับ shower ที่นี่พื้นที่กว้างอยู่นะคุณผู้ชมนี่เลยเดี๋ยวให้ดู นะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับ และที่นี่ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนาะ Body Wash นะครับ แล้วก็แน่นอนครับแชมพูนะระบบน้ำร้อน ระบบน้ำเย็นมี ป้ายติดเอาไว้อย่างชัดเจนนะ ที่นี่ไม่มี rain shower นะครับ ในส่วนของบริเวณอ่างล้างหน้านะครับ เราจะพบว่าจะมีการจัดวางสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น shower cap นะครับ แปรงสีฟันนะ ทุกอย่างถูกออกแบบมาได้ดีมากๆเลย Body Lotion จะอยู่ข้างหน้านะครับ และแน่นอนครับตรงนี้ก็จะเป็น ไดร์เป่าผม นะอยู่ในถุง สวยงาม มิดชิด นะครับ และถ้า ผู้เข้าพักต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมอย่างเช่น เสื้อคลุมอาบน้ำหวี แปรง ชุดโกนหนวดนะครับ รวมทั้งรองเท้านะครับ เตารีดด้วยนะครับ ผ้ารองรีดกรุณากดศูนย์เพื่อเรียกแม่บ้านมาให้บริการนะสำหรับโรงแรม Centara Hotel Convention Center อุดรธานีนะครับ เป็นโรงแรมเก่าแก่อายุมากกว่า สามสิบ ปีอยู่ใจกลางเมืองนะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นของผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับ แล้วก็ถูกเข้าซื้อกิจการโดย Centara นั่นเองนะครับทำให้ที่เนี่ยเป็นที่หมายตาของการจัดประชุมของหน่วยงานราชการทั้งใน จังหวัดแล้วก็คนต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเข้ามาจัดงานกันในที่นี่นะครับ นอกจากห้องประชุมแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังคงมี fitness center นะครับ แล้วก็มีสปานะครับ ในส่วนของสระว่ายน้ำเนี่ยช่วงนี้ปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวนะครับ และเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูนะครับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง นี่ครับคุณผู้ชมโซนแรกนะครับจะเป็นโซนสำหรับการออกกำลังกายนะฮะเป็นเต้นซุมบ้าเป็นคลาสโยคะก็สามารถทำได้นะครับหรือใครต้องการมาฝึกเดินแบบเนาะจะไปประกวดเวทีต่างๆนะฮะก็มาฝึกเดินได้เลยนะที่นี่นะฮะ โซนของฟิตเนส ส่วนตัวนี้จะเป็นโซนของ cardio นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราจะบอกว่าพักที่ Centara อุดรเนี่ยเราได้คูปองนะครับเรียกว่าเป็นคูปองส่วนลด ห้องอาหารทุกห้องเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะได้คูปอง Welcome Drink นะฮะที่เดี๋ยวเราจะลงไปดื่ม Welcome Drink กันนะฮะวันนี้มี Welcome Drink อะไรเนาะอร่อยจริงไหมนะได้มาถึงสองใบนะครับรวมทั้งคูปองสำหรับการได้รับสิทธิพิเศษของห้างเซ็นทรัลอุดรด้วยเป็นการช้อปปิ้งซื้อของนะเรียกว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย นิดๆสำหรับห้องพักห้องนี้คืนนี้ครับ คุณผู้ชมครับเราจะบอกว่าเรากำลังลงมาบริเวณล็อบบี้ด้านล่างนะครับเพื่อรับบริการ Welcome Drink นะครับ Welcome Drink ที่นี่มีบริการฟรีให้เลือกสามรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้กสไปรท์นะครับหรือว่านี่เลยฮะน้ำมะนาวเนาะแต่เรามาชิมกันว่าที่นี่น้ำมะนาวหรือ Welcome Drink จะเลิศไหมนะ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ ชิม อืม คุณผู้ชมเลิศมาก มาลองนะฮะ ที่ Centara อุดร ดีจริง อีกสักนิดหนึ่ง เราจะบอกคุณผู้ชมว่า ตอนช่วงค่ำๆนะครับบริเวณโถงล็อบบี้ก็จะมีนักร้องนะครับพร้อมกับการเล่นเปียโนสดนะครับขับกล่อม ผู้เข้าพักทุกคนหรือว่าผู้ที่มาทำกิจกรรมบริเวณบาร์ด้านล่างด้วยนะครับผู้ชมครับและนี่คือ Centara Hotel Convention Center อุดรธานีนะครับใครที่ต้องการที่พักเรียกว่าใจกลางเมืองใกล้ห้างสรรพสินค้าเนี่ยต้องเป็นที่นี่แน่นอนนะครับฝากคุณผู้ชมที่ชม BOZO Official นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับหรือว่าแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นความรู้ได้นะครับฝากติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราจะหาคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมมาให้ทุกคนได้ชมอีกนะครับลาไปก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปพักที่ไหนหรือจะไป unbox อะไรเนี่ยอยากทำอะไรให้พิมพ์ทิ้งไว้ได้ นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ